ครับน้องแมวที่บ้าน แต่ละตัวนะครับ ก็มีรูปร่างฟิตแข็งแรงนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีความสุข ในการดำเนินชีวิตของ น้องแมวนะครับ วันนี้น้องแมวทั้งสามคนนะครับสามท่านนะครับ ก็มีถุงถุงทองแล้วก็น้องมุกนะฮะแล้วก็ ถุงเงินนะสามพี่น้องครับ สามพี่น้องนี้เป็นแมว แม่เขาเป็นแมวจรจัดนะครับ แล้วก็มาคลอดลูก อยู่ข้างบ้านนะครับ ผมจึงได้นำ มาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้นะแม่เขาก็ จากหนีไปนะครับ ไม่ทราบว่าเพราะเหตุผลใดเพราะเราไม่ได้ไล่อะไรเขานะฮะ แม่เขาเป็นแมวป่าหรือแมวจรจัดนะครับ แล้วก็ มาคลอดลูกอยู่ข้างบ้านนะผมเลย ไม่มีใครเลี้ยงผมเลยนำ ลูกๆของน้องแมวนะครับ ทั้งสามท่านเนี่ยมาเลี้ยงนะครับ ก็มีน้อง ถุงทอง นะครับ ถุงทอง ถุงเงินแล้วก็น้องมุกครับ